สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่ 5 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2566 นะครับผม วันอาทิตย์วันที่ 5 เดือนพฤศจิกายน วันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันที่วัดวาอารามในประเทศไทยของเรานั้น ต่างก็มีความสำคัญเป็นวันมหาบุญมหากุศล หลังจากออกพรรษานั่นก็คือวันทอดกฐินนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้หลายวัดวาอารามในเมืองไทยบ้านเรานั้น ก็จะมีพิธีอันเป็นสิริมงคลยิ่ง เป็นมหาบุญมหากุศลนั่นก็คือวันทอดกฐินนั่นเองนะครับผม ก็ขออนุโมทนากับญาติธรรมทุกๆ ท่านที่กำลังร่วมบุญร่วมกุศล สืบสานวัฒนธรรมประเพณีแห่งพระพุทธศาสนาของเรานั่นเองนะครับผม สำหรับวันมหามงคลวันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่าน ได้มาชมมาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ เรียกว่าเป็นของดีของวิเศษ นั่นก็คือพระรูปเหมือนของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อน ญาณธโร พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์แห่งวัดศรีอภัยวัน ตำบลนาอ้อ อำเภอเมือง จังหวัดเลยนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์รุ่นนี้เรียกว่ารุ่นเจริญพรเจ็ดรอบนั่นเอง ฝากล่องนั้นจะเป็นพลาสติกใส มุมบนซ้ายขวามือของเรานั้นจะเป็นลวดลายไทยลงทอง ตรงกลางก็จะเป็นหนังสือไทยโค้ง สีทอง สีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเอง ที่ระลึกสร้างพระมหาเจดีย์วัดศรีอภัยวันนะครับผม นี่คือวัตถุประสงค์ในการสร้างนั่นเอง เจริญพรก็คือเราได้รับความพร ได้รับพรจากพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลกนั่นเอง ให้มีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม มีความสุขความเจริญร่มเย็นเป็นสุขนั่นเอง และโอกาสสำคัญนั่นก็คือครบ 7 รอบ 12 7 84 ปี วัฒนมงคลองค์หลวงปู่ท่อนในปี พ.ศ. 2555 2555 ก็ถือว่าเป็นเลขมงคล เป็นเลขแห่งความสุขนั่นแหละครับผม 555 นี่แหละครับผม ด้านล่างลงมานั้นเป็นนาม ขององค์หลวงปู่ท่อนนั่นก็คือพระราชญาณวิสิทธิโสพล ถัดลงมานั้น หลวงเป็นวงเล็บนามจริงองค์หลวงปู่ หลวงปู่ท่อน ญาณธโร เรียบง่ายสวยสดงดงามแล้วก็ชัดเจนดีเราเห็นสีทองสุกปรังนี่แหละครับผม สว่างไสว เป็นมงคล แสดงถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนสุขเหลือกินเหลืออยู่กินอิ่มนอนอุ่นนั่นเองนะครับผม องค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่ท่อน ญาณธโร ท่านชื่อเดิมหรือว่านามเดิมของท่านนั้นชื่อว่าท่อน นามสกุลดั้งเดิม ประเสริฐพงศ์ องค์หลวงปู่ได้ถือกำเนิดเกิดกายในวันที่3เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2471 ท่านเกิดที่บ้านหินขาว ตำบลสาวัตถี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับผม ท่านเกิดตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น15ค่ำเดือน6ปีมะโรงนั่นเอง โยมบิดาของท่านนั้น มีชื่อว่าแจ่มโยมมารดาของท่านนั้นมีชื่อว่าถา ประเสริฐพงศ์ท่านมีพี่น้องร่วมอุทรเดียวกันถึง19ท่านด้วยกัน องค์หลวงปู่นั้นเป็นบุตรคนที่6นั่นเองนะครับผม องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อน ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ในวันที่7มิถุนายน ปีพ.ศ. 2491 ท่านบวชเป็นพระที่วัดศรีจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเอง โดยมีท่านเจ้าพระคุณ พระเทพ บัณฑิต เจ้าอาวาสแห่งวัดศรีจันทร์ เป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่คำดีประภาโส ท่าน เป็น ครูบาอาจารย์อบรมพระกรรมฐานวิปัสสนาตามแบบฉบับของพระป่าสายหลวงปู่มั่นเป็นองค์แรกของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อนนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่คำดีประภาโส ในภายหลังนั้นองค์ท่านก็มาที่เมืองเลย มาสร้างวัดถ้ำผาปู่ องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อน ก็ได้ติดตามมาอำนวยช่วยเหลือหลวงปู่คำดีประภาโสสร้างวัดถ้ำผาปู่ ตำบลนาอ้อ อำเภอเมือง จังหวัดเลย จนเรียกว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นวัดสมบูรณ์แบบนั่นเอง และองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่คำดีประภาโส ท่านก็ไม่ธรรมดา เป็นลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตด้วยนั่นเองนะครับผม มีอยู่ในห้วงช่วงเวลาหนึ่ง องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อนได้มีโอกาสกราบนมัสการองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต แล้วก็ได้ฟังบทธรรมขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ก็เป็นอันที่ทราบกันดีแล้วว่าท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นนั้นท่านเป็นบุพาจารย์ เป็นบุพาจารย์พระอาจารย์ใหญ่ สายพระป่าสายวิปัสสนากรรมฐาน แห่งภาคอีสานนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นได้ให้โอวาทธรรมแก่หลวงพ่อท่อนเอาไว้อย่างจับจิตใจว่า ให้เร่งทำความเพียรมิให้ประมาท ชีวิตนี้อยู่ได้ไม่นาน ก็ต้องตายนี่แหละครับผม โอวาทธรรมของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่สถิตลงในดวงจิตดวงใจ ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อท่อนหลวงปู่ท่อนญาณธโรนั่นเองนะครับผม ครั้นกาลเวลาต่อมาองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อน ท่านก็ได้กราบนมัสการฟังโอวาทธรรมจากท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์อำเภอวังสะพุงเมืองเลยด้วยนั่นเอง ซึ่งหลวงปู่ชอบนี้ก็ไม่ธรรมดา เป็นพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์เรียกว่าองค์หลวงปู่มั่นท่านได้ไว้วางใจ โดยเฉพาะในเรื่องปรจิต สามารถล่วงรู้จิตใจของผู้อื่นได้เป็นอย่างดี แล้วก็ว่องไวในเรื่องของพวกบรรดากายทิพย์ทั้งหลายนี่แหละครับผม จากนั้นองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อน ก็ได้มีโอกาสมากราบสักการะบูชาฟังโอวาทธรรมจากพระอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่ เป็นศิษย์อาวุโสของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอีกรูปหนึ่ง นั่นก็คือท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หลุยจันทสโล แห่งเมืองเลยนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อนยังได้มีโอกาสมากราบฟังพระธรรมเทศนาของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เทศเทศลังสี วัดหินหมากเป้ง เมืองหนองคายด้วยนั่นเอง ซึ่งหลวงปู่เทศก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า องค์ท่านนั้นเคยอยู่ที่ภูเก็ตมาเป็นเวลานาน และเป็นศิษย์อาวุโสองค์สำคัญของหลวงปู่มั่น ในช่วงท้ายๆของท่านได้มาอยู่ที่วัดหินหมากเป้ง เมืองหนองคาย ติดแม่น้ำโขงนี่แหละครับผม บรรยากาศเยือกเย็นสงบยิ่งนักนั่นเอง ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อนยังได้มีโอกาสมากราบฟังพระธรรมเทศนาจากท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาปิ่น ชลิโต พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ ซึ่งเป็นพระน้องชายท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สิงห์ ขันตยคโมด้วยนั่นเองนะครับผม ในห้วงช่วงเวลาประมาณปี พ.ศ. 2527 28 29 30 31 นี้ แอดมินและก็คณะมีโอกาสขึ้นล่องมาทางเมืองเลยอยู่ทุกปีนะครับผม เพื่อจะได้ไปพักที่วัดถ้ำผาปู่นั่นเอง ในการขึ้นเมืองเลยของแอดมินและก็หมู่คณะนี่แหละครับผม ก็ได้มีโอกาสไปกราบสักการะบูชาท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ชอบ ธนสโม แล้วก็ตรงขึ้นไปยังเชียงคาน ติดแม่น้ำโขงนะครับผม ลงจากเชียงคานก็จะต้องผ่านวัดท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อนนี่แหละครับผม ก็ได้มีโอกาสมาถวายกองบุญองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อนเป็นระยะระยะนั่นเองนะครับผม แล้วจึงจะไปพักที่วัดถ้ำผาปู่นั่นเอง ซึ่งปี 2529 ก็เรียกว่าองค์หลวงปู่ก็ยังแข็งแรง ได้รับเมตตาธรรมจากองค์หลวงปู่ท่อน เรียกว่าอยู่ใกล้ๆ ท่านแล้ว กระแสของท่านนั้นเย็นมากนะครับผม ท่านยิ้มแย้มแจ่มใส มีเมตตาต่อศรัทธาญาติโยม ไม่ได้เลือกชั้นวรรณะนั่นเองนะครับผม ในห้วงช่วงปี 29 องค์หลวงปู่ท่าน หลวงปู่ท่อน ท่านก็ได้เมตตาให้ฝ้ายหรือว่าเชือกถักเส้นใหญ่ๆ นี่แหละครับผม ท่านได้ให้แก่แอดมินนั่นเอง ในห้วงช่วงเวลานั้น ก็ยังเป็นหนุ่มนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อนที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ นั่นก็คือรูปหล่อหรือว่ารูปเหมือนองค์หลวงปู่ท่อน ญาณธโร เป็นเนื้อว่านผสมชานหมากนั่นเองนะครับผม องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้เสกอธิษฐานจิตเรียกว่าเต็มที่ เพื่อจะได้มอบเป็นของที่ระลึกสำหรับศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญในวันกฐินปี 55 555 ก็เป็นเลขแห่งความสุขนะครับผม องค์ท่านนั้นหน้าตรงนั่งสมาธิราบนะครับผม แล้วก็มีโค้ด เนื้อนี้เป็นเนื้อว่านมงคล ผสมชานหมากหลวงปู่ จะเห็นใบหน้าหลวงปู่เหมือนมีชีวิตจิตใจนี่แหละครับผม นิ้วเป็นนิ้ว มือเป็นมือนั่นเอง จะมีหมายเลขกำกับอยู่ทางด้านหน้า คมชัดลึกลงไปในเนื้อพระเป็นเลขไทยแล้วครับผม สร้างทั้งหมดทราบว่า 5,999 องค์นะครับผม ฐานด้านล่างนั้นจะบรรจุจีวรองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อนด้วยนั่นเอง สำหรับด้านหลัง จีวรท่านพริ้ว สวยสดงดงาม อ่อนไหวนะครับผม ผ้าพาดของท่านนั้นดูแล้วมีศาสตร์และมีศิลป์ สวยสดงดงาม มีมิติมุมมองให้เราได้ชม ถ้าเราส่องเนื้อพระที่เป็นเนื้อว่านมงคล ผสมชานหมาก ในแสงธรรมชาติ จะบังเกิดความสวยสดงดงามในเนื้อพระ เรียกว่าดีในนั่นเอง ด้านหลังของท่านนั้น จะมีคำว่าพระอาจารย์ท่อน ญาณธโร คมชัดลึกอยู่ทางด้านหลังนี่แหละครับผม ด้านฐานขององค์พระจะมีจีวรขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ ประดิษฐานอยู่ที่ฐานนี่แหละครับผม ท่านผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่า พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลกนั้น สมาธิพลังของท่านนั้นเป็นออโต้ ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็จะบังเกิดพลังมีความศักดิ์สิทธิ์ พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ท่านได้รับกิจนิมนต์ไปนั่ง ณ สถานที่แห่งใด พลังของท่านนั้นจะซึมออกมาอยู่ในที่นั่งแห่งนั้นด้วย เพราะฉะนั้นบรรดาเครื่องนุ่งห่มขององค์หลวงพ่อหลวงปู่ ที่เป็นพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ ก็จะซึมซับพลังจิตของท่านไว้ด้วยนั่นเอง เป็นอนันตกาล บรรดาผู้กายทิพย์เขาจะมองเห็นแสงสว่างจากองค์หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์นั้นๆ จะพากันไปกราบไหว้สักการะบูชา เพื่อจะได้ขอความเมตตาบุญกุศลจากองค์ท่านนั้นๆ นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นจีวรขององค์หลวงปู่ท่อนก็เช่นกัน เป็นของดีของวิเศษเป็นของสูงนะครับผม ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ฐานรูปเหมือนหลวงปู่ท่อนด้วยนั่นเอง ความกว้างของพระรูปเหมือน วัดจากฐานซ้ายมือมาถึงขวามือก็ยังไม่ถึง 2 เซนนะครับผม แต่ว่าเกินเซนครึ่งมาแล้วประมาณ 1.8 1.8 โดยประมาณนี่แหละครับผม ก็เรียกว่าไซส์กำลังพอดี ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป สามารถจะนำไปประดิษฐานในครอบแก้วได้ ก็จะสวยสดงดงามนั่นเอง ความสูงจากฐานล่างไปถึงบนสุดสูง 3 เซนติเมตรนี่แหละครับผม ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าขนาดหรือว่าไซส์นี่กำลังงาม ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ถ้านำไปประดิษฐานในครอบแก้วก็จะสวยสดงดงามนั่นเองนะครับผม สำหรับกล่องที่บรรจุพระนั้น ถ้าหากเรานำองค์พระภายในไปเลี่ยมหรือว่าไปใส่ตลับหรือว่าครอบแก้วแล้ว กล่องเก็บรักษาให้ดีนะครับผม เรียกว่าเป็นอนุสรณ์ดอนเจดีย์ ตกถึงลูกถึงหลานจะได้มีความภาคภูมิใจว่าทุกอย่างนั้นเดิมๆ นั่นเอง อันนี้เป็นหมายเลขกำกับนะครับผม ที่ประดิษฐานอยู่ในองค์รูปเหมือนหลวงปู่ท่อน ญาณธโรนั่นเอง กล่องพลาสติกใส ลบมุมทั้งสี่มุมแล้วนะครับผม องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อน ท่านได้เมตตากล่าวกับศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาว่า พระรูปเหมือนขององค์หลวงปู่นั้น ท่านได้ตั้งใจอธิษฐานจิตอย่างเต็มที่เต็มใจนั่นเอง สุดใจนั่นเองนะครับผม ทำให้วัตถุมงคลทิพย์รุ่นนี้จึงเป็นที่ปรารถนาของผู้รู้ ลูกศิษย์ลูกหาทั้งทางใกล้และทางไกลเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับผม กล่องที่บรรจุรูปเหมือนองค์หลวงปู่ท่อนนั้น อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้น สวยสดงดงาม เรียบง่าย แล้วก็ชัดเจนนี่แหละครับผม จะมีแผ่นรองสำหรับปิดหน้าพระไว้ด้วย เรียกว่าเซฟตี้อีกชั้นหนึ่งนั่นเอง เราเห็นใบหน้าแววตาของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ ใบหน้าแววตาของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่า เหมือนมีชีวิตจิตใจ ดูแล้วมีความเข้มขลัง ดูแล้วมีเมตตามหานิยมเป็นอย่างยิ่งนะครับผม เหมือนกับท่าน เหมือนกับมีชีวิตจิตใจ ท่านได้คอยมองดูลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยม จะได้เจริญพร ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข มีชีวิต เจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับผม จะมีโค้ดตอกอยู่ทางด้านนี้คมชัดลึกนะครับผม เส้นสายลายเส้นจีวรของท่านนั้นพริ้ว นิ้วเป็นนิ้วมือเป็นมือเนี่ยแหละครับผม นั่งสมาธิราบ แล้วก็มีหมายเลขกำกับนี่แหละครับผม คมชัดลึกเช่นกัน เราชมความงามนะครับผม งามทั้งศาสตร์และศิลป์นั่นเอง ด้านหลังก็สมบูรณ์นะครับผม ปี 2555 ปีนี้ 66 อนุรักษ์สภาพพระให้สวยสดงดงามสมบูรณ์ดั้งเดิมนี่แหละครับผม แล้วก็จะได้ตกทอดถึงลูกหลานด้วยนั่นเอง ดูเส้นสายจีวรของท่านนั้นพริ้วนะครับผม พระอาจารย์ท่อน ญาณธโร ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผมกราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมี สร้างบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่ท่อน ญาณธโร หากแม้นว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้ทราบด้วยญาณวิถีอันใด ขอจงทรงพระเมตตาแผ่พระรัศมี แผ่พระกระแสจิต แผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใด ขอจงได้สมความมุ่งมาดปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมี แห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อน ญาณธโร ขอจงทรงพระเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ ขอความมีอายุ วัณโณ สุขัง พลัง มีธนสารสมบัติ ปฏิภาณสมบัติ มรรคผลนิพพานสมบัติ ขอจงพึงมีพึงเกิดแด่ทุกๆ ท่าน ณ บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ